สวัสดีค่ะ เฟิร์สจากบริษัท NNT Organize นะคะ วันนี้ค่ะเฟิร์สพาอยู่ที่หน้าบริษัท NNT Organize ค่ะ วันนี้นะคะเรามีออเดอร์เร่งด่วนนะคะ ฉีด PU Foam ใส่ถัง 120 ลิตรนะคะ เราจึงพามาฉีดกันที่หน้าบริษัทกันเลยทีเดียวค่ะ และการทำงานในวันนี้จะเป็นยังไงเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะทีมช่างของเราก็ได้ทำการฉีด PU Foam เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่เห็นด้านหน้านะคะถังที่ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการขยายตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ และถังนี้นะคะ เป็นถังที่ช่างปิดไม่ทันนะคะ ก็จะทำให้โฟมดันล้นออกมานั่นเองค่ะ และเราก็จะทำการตัดแต่งโฟมนะคะ และปิดฝากลับให้เหมือนเดิมนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจถังฉีด PU Foam 120 ลิตรแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะเฟิร์สต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปของเราต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์สและบริษัท NNT Organize ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ